ในรอบตัวของเราเนี่ย มีผีอยู่ทุกที่ไหมครับ
มีทุกที่เลย ทั้งผีทั้งเทวดาทั้งอะไรต่างๆเขาก็อยู่รอบตัวเราแต่เขาก็อยู่ในส่วนของเขาเราก็อยู่ในส่วนของเราแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งกรรมมาบรรจบเจอกันคือเจ้ากรรมนายเวรมันก็สามารถที่จะเข้ามาได้
เห็นไหม อาจารย์ขุนนี่จะเห็นได้ไหม
<laughs> ถามว่าเห็นได้ไหมมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะเห็นหรือไม่เห็นแล้วแต่ว่าเราจะอยากเห็นหรือไม่อยากเห็นการไม่รู้ดีที่สุดการไม่รู้คือไม่ทุกข์เหมือนไหมถูกปะถ้าเราไปรู้แล้วทุกข์เราจะไปรู้ทำไมถูกปะการ
ความ พระพุทธเจ้าบอกว่าความไม่รู้เป็นทุกข์แต่ว่านั่นคือสิ่งที่อยากรู้
หมายถึงว่าคือถ้าเกิดเราไม่รู้เราไม่ไปอยากจะรู้เรื่องของคนอื่นเขาเนี่ยเราก็ไม่ทุกข์แล้ว
ถ้าเรา โอเคใช่อันนี้คือความไม่อยากรู้
ใช่แต่ถ้าเกิด ใช่ใช่เขาไม่อยากรู้ใช่แต่ถ้าเกิดเราอยากรู้เราก็กำหนดให้รู้แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากรู้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ
โอเคโอเค
ในสิ่งที่ควรรู้ไม่เป็นทุกข์เราควรที่จะรู้แต่ถ้าเกิดอันไหนเรารู้แล้วทุกข์อย่าไปดูเขาเลย
เราจะรู้ได้ยังไง ถ้ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงอันนี้
คืออาการเขาเปลี่ยนเลยเขาออกเลยจากที่เป็นคนปกติเหมือนคนในบ้านเราเนี่ยปกติดีๆเลยแต่มันเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปนิสัยอาการสิ่งที่ทำหน้าตาทุกอย่างร่างกายสภาวะมันเปลี่ยนไปไม่ใช่คนคนเดิมเลย พวกนี้เขาจะรู้ได้หรือคนรอบข้างเนี่ยจะรู้ดีที่สุดว่าสามีลูกหรือคนใกล้ตัวหรือเพื่อนเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยคืออาจจะมีกลิ่นจากแบบกลิ่นก็เลยกลิ่นสางศพก็มี
เหรอ
ใช่
อันนี้ก็นะฮะสำหรับ ท่านที่เชื่อเรื่องแบบนี้ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญที่ตะกี้นี่อาจารย์คุณพูดก็คือเรื่องของการทำดี
ใช่ทำดี
ใช่ไหมฮะให้ทำดีทำบุญถือศีล
ครับ
อย่าทำบาปอย่าไปทำร้ายผู้อื่นอะไรประมาณนี้
ใช่ก็คือทานศีลภาวนาเอาไว้ครบทานศีลแล้วก็ภาวนา ทำให้เราเกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆแค่นั้นเอง
นี่นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมถ้าฟังดูเรื่องพวกนี้แล้วท่านจะรู้สึกยังไงจะเชื่อหรือไม่ยังไงก็นะฮะแต่อย่างน้อย ถ้าจะไม่เชื่อก็หยิบเอาเรื่องที่น่าที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะประโยคหลังๆนี่นะฮะว่าการถือศีลก็คือศีลห้านี่ครอบคลุมเรื่องการทำร้าย
ครอบคลุมเลย
กรรมดีกรรมชั่ว เหล่านี้มีจริงใช่ไหมครับ
มีจริงครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอกฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคำนี้ใช้ได้
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะครับเพราะฉะนั้นประพฤติดีเข้าไว้นะครับ
ใช่ ใช่
หลายๆคนสงสัยว่าไปมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณไสยอะไรพวกนี้มาจากไหน
คือผมชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะเพราะในสังคมสมัยตอนที่ผมอยู่โบราณเนี่ยย่าผมก็เป็นร่างทรงแต่ตัวผมไม่ใช่ร่างทรงนะเดี๋ยวคนรอบข้างเนี่ยเขาก็มีวิชาอาคมกันผมก็เลยสนใจให้เด็กก็เลยไปขอเรียนกับเขา ขอเรียนกับคนเฒ่าคนแก่เขาก็เมตตาให้แต่ผมเป็นคนไม่โลภเอาในสิ่งที่ผมชอบ ผมชอบเสน่ห์จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเสน่ห์มากกว่าเรื่องของเสน่ห์เมตตาเสริมดวงเนี่ยผมโคตรเก่งเลยแต่หลังๆมาปั๊บเนี่ยดันมาดังเรื่องไล่ผี